สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้นะครับหมอก็ อัดวิดีโอนี้นะครับ อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ เข้าไปกดฟังเพลงนะครับ แล้วก็ กดไลค์นะครับ แล้วก็กด follow หมอด้วยใน Socialcam นะครับ แล้วก็เพื่อนๆในแฟนแฟนเพจของ Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อวานก็ร้องไปสองเพลงเนาะวันนี้มีคนขอเข้ามาเพิ่มครับเขาบอกว่า อยากฟังเพลงอะไรนะ ตอนนี้อะไรนะ สุภาพบุรุษจุฑาเทพใช่ไหมครับเขาบอกกำลังแบบอินเทรนเลยเนาะอะไรที่เป็นแบบ เจ้าชายเจ้าชายอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากฟังเพลงนี้ ว่าเพลงอะไรนะ รักแท้อยู่เหนือกาลเวลานะครับเดี๋ยว จะไม่เคยร้องเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอบคุณนะครับดนตรีนะครับเป็นเปียโนนะครับจากคุณพีพลอยยีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเครดิตให้ในในข้างล่างของ Socialcam นะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยตามตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป